สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ รอบรู้ข่าว Sport News Today วันนี้ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาติดตามกันต่อการแข่งขันเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ที่หางโจวประเทศจีน ผลงานของทีมทัพนักกีฬาไทยในช่วงเช้าของวันนี้คุณผู้ชมผงาดคว้าเหรียญทองได้ถึง สอง เหรียญแล้วก็เหรียญเงินอีก หนึ่ง เหรียญนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับโปรแกรมการแข่งขันสำหรับทางวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยวันนี้นะครับจะพบกับทางด้าน ไต้หวันนะครับเป็นแมตช์แรกของเอเชี่ยนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง เรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับสองเหรียญทองของทีมทัพนักกีฬาไทยได้มาจากกีฬาประเภทกอล์ฟนะครับซึ่งเป็นกอล์ฟหญิงเดี่ยวแล้วก็เป็นกอล์ฟหญิง ประเภททีมนะคุณผู้ชมโดยกอล์ฟเนี่ยนะครับ โชว์ฟอร์มได้เหนือความคาดหมายคว้าสองเหรียญทองในเอเชียนเกมในครั้งนี้โดยทางด้านอาพิชยายุบลเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ตามหลังอินเดียนะครับซึ่งเป็นอันดับที่สองนะแล้วก็วันนี้นะครับก็สามารถที่จะโชว์ฟอร์มทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับจบในวันนี้เนี่ยนะครับ ทำเพิ่มสี่อันเดอร์พาร์หกสิบแปดสกอร์รวมสิบเก้าอันเดอร์พาร์สองร้อยหกสิบเก้าซึ่งแซงทางด้านอินเดียแล้วก็หยิบเหรียญทองได้เป็นที่เรียบร้อยในประเภทบุคคลหญิงนะครับสำหรับเหรียญทองเหรียญแรกของทางด้านกอล์ฟนะคุณผู้ชมแล้วก็ทางด้านประเภททีมหญิงเนี่ยนะครับซึ่งจะนับคะแนนดีสุดสองจากสามนักกอล์ฟในแต่ละรอบสาวไทยยังหยิบอีกหนึ่งเหรียญทองด้วยสกอร์รวมสามสิบสี่อันเดอร์พาร์นะครับห้าร้อยสี่สิบสองหลังทำเพิ่มวันสุดท้ายคุณผู้ชมซึ่งเพิ่มหกอันเดอร์พาร์หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ ในประเภททีมหญิงเนี่ยนะครับก็จะมีทางด้านอาภิชยายุบลพัชรจุฑาคงกระพันเอลล่าเกลิสกี้ ร่วมกันนะครับตีได้สามสิบสี่อันเดอร์พาร์คว้าหนึ่งเหรียญทองนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับสำหรับผลการแข่งขันกอล์ฟนะคุณผู้ชมก็ขอแสดงความยินดีกับทีมกอล์ฟสาวไทยด้วยนะครับแล้วก็ประเภทบุคคลด้วยแล้วก็จะมีทางด้านอีกหนึ่งเหรียญเงินนะครับจากโกเมศสุขประเสริฐนะครับซึ่งสามารถที่จะปั่นได้เต็มที่เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สองทำเวลาไป สามสิบแปดจุดสี่เจ็ดแปด วินาทีคว้าเหรียญเงินไปครองนะคุณผู้ชมในจักรยานประเภท บี เอ็ม เอ็กซ์ Asian Games ในครั้งนี้ นี่ก็เป็นผลงานของทีมทัพนักกีฬาไทยในช่วงเช้านะครับที่สามารถคว้าเหรียญมาได้คุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวรอสรุปนะครับในช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงค่ำของวันนี้นะแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันของทีมทัพนักกีฬาไทยนะครับในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับก็จะมีทางด้านแข่งเบสบอลนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเป็นทาง ทีมชาติไทยนะครับประเภทชายนะไทยจะพบกับไต้หวันแล้วก็จะมีทางด้านการแข่งขันบาสเกตบอลนะครับเป็นทีมหญิงไทยพบกับทางด้านเกาหลีเหนือแล้วก็จะมีแข่งมวยสากลสมัครเล่นนะคุณผู้ชมทั้งชายแล้วก็หญิงที่ผ่านเข้ารอบนะอันนี้เป็นรอบแปดคนสุดท้ายแล้วนะครับทีมชาติไทยเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับที่ผ่านเข้ารอบมีทั้งหมดหกรุ่นนะคุณผู้ชมแข่งขันก็จะเริ่มเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็ รายละเอียดนะครับ การถ่ายทอดสดเนี่ยเท่าที่แอดมินมีข้อมูลนะครับก็คือจะมีเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาเนี่ยนะครับก็คือถ่ายทอดสดไปแล้ว T-Sport กับ Workpoint ส่วนเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเนี่ยนะครับจะมีทางด้าน จี เอ็ม เอ็ม ช่อง ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็จะมีช่อง เก้า Workpoint ทู โฟร์ ยู พี พี ที วี T-Sport เซเว่น นะครับแล้วก็จะมี เอ เอส Play นะคุณผู้ชมแล้วก็คาดว่าในช่วงของ ช่วงค่ำในวันนี้นะครับน่าจะเป็นทางด้าน เอ ไอ เอส Play ทำการถ่ายทอดสดเพราะว่ามีการถ่ายทอดสดน่าจะทั้งวันนะคุณผู้ชมก็ติดตามชมได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดโปรแกรมนะครับสำหรับการแข่งขันเอเชียนเกมของทีมทัพนักกีฬาไทยนะ และเรามาติดตามการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันต่อครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับมีการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นแมตช์แรก พบกับทางด้านไต้หวันนะคุณผู้ชมซึ่งเวลาทำการแข่งขันก็คือ สิบสี่นาฬิกานะครับแอดมินมีลิงก์นะครับชมการถ่ายทอดสดก็คือทางด้าน พี พี ที วี นะคุณผู้ชมก็มีการถ่ายทอดสดโดยตรงนะครับสามารถรับชมได้ก็แปะเอาไว้ ใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายช่องนะคุณผู้ชมหาดูนะครับในการชมการถ่ายทอดสดของทางด้านวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยนะ ซึ่ง การแข่งขันในครั้งนี้นะครับทีมชาติไทยอยู่กรุ๊ป บี ร่วมกับทางด้านไต้หวันและก็มองโกเลียนะครับ สำหรับผลงานของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับในส่วนของการแข่งขันเอเชียนเกมที่ผ่านมาปี สองพันสิบสี่ เนี่ยนะครับ คว้าหนึ่งเหรียญทองแดงแล้วก็ทางด้านปี สองพันสิบแปด คว้าเหรียญเงินนะครับทีนี้สถิติการพบกันของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกับทางด้าน ไต้หวันเนี่ยนะครับ หกครั้งหลังล่าสุดปรากฏก็คือทีมชาติไทยเอาชนะได้ทั้งหกครั้งเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งก็ถือได้ว่านะครับทีมชาติไทยเนี่ยดูฟอร์มแล้วจะดูเหนือกว่าไต้หวันแน่นอนนะซึ่งอีกอย่างหนึ่งคือดีกรีของทีมชาติไทยเนี่ยนะครับเป็นถึงราชินีแห่งเอเชียก็คือเราได้แชมป์ทวีปเอเชียมาที่ผ่านมานั่นเองนะ โดยการแข่งขันในครั้งนี้นะครับวันอาทิตย์ที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา สิบสี่นาฬิกาไทยพบกับไต้หวันนะครับทางด้าน พี พี ที วี ทำการถ่ายทอดสดโดยตรงนะคุณผู้ชมแล้วก็ สำหรับสื่อที่ เข้าร่วมนะครับในการสนับสนุนการถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับก็น่าจะมีอีกหลายช่องทางนะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะรับชมได้นะครับ สำหรับทีมชาติไทยวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยนะครับ มีรายชื่อการแข่งขันเอเชียนเกม ครั้งที่ สิบเก้า ที่หางโจวประเทศจีนก็จะมีทางด้านหัวเสาวิภาวีสีทองชัชชุอรโมกศรีอัชรพรคงยศ สศิภาพร จันทวิสุทธิ์ บอลเร็วจะมีทางด้านทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขจรัสพรบรรดาศักดิ์ แล้วก็บีหลังจะมีทางด้านพิมพิชยากกรำธนัชชาสุขสด แล้วก็เซตเตอร์จะมีทางด้านพรพันธ์เกิดปราดสิริมามานกิจตัวริเบโรนะครับตัวรับอิสระจะมีทางด้านปิยนุชแป้นน้อยนะครับ แล้วก็จะมีโค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลเป็นผู้ฝึกสอนนะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นรายละเอียดสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทีนี้เรามาดูสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับ สำหรับทีมทัพนักกีฬาไทยเนี่ยก็ได้มาเพิ่มในช่วงเช้าวันนี้ สองเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินนะครับตารางสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดก็จะเป็นดังนี้นะคุณผู้ชม เจ้าภาพจีนรั้งอันดับหนึ่งมีหนึ่งร้อยสิบห้าเหรียญทองเจ็ดสิบเหรียญเงินสามสิบหกเหรียญทองแดงเหรียญรวมสองร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญอันดับสองเป็นญี่ปุ่นยี่สิบเก้าเหรียญทองสามสิบแปดเหรียญเงินสามสิบเก้าเหรียญทองแดงหนึ่งร้อยหกเหรียญอันดับที่สามเป็นเกาหลีใต้นะครับมียี่สิบเก้าเหรียญทองสามสิบเอ็ดเหรียญเงินห้าสิบหกเหรียญทองแดงเหรียญรวมหนึ่งร้อยสิบหกเหรียญอันดับสี่เป็นอินเดียนะครับอินเดียขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดเหรียญทองสิบหกเหรียญเงินสิบสี่เหรียญทองแดงเหรียญรวมสี่สิบเอ็ดเหรียญอันดับห้าเป็นอุซเบกิสถานมีสิบเหรียญทองสิบเอ็ดเหรียญเงินสิบหกเหรียญทองแดงเหรียญรวมสามสิบเจ็ดเหรียญและอันดับที่หกเป็นประเทศไทยนะครับทัพนักกีฬาไทยของเราตอนนี้มีเหรียญรางวัลอยู่ที่สิบเหรียญทองห้าเหรียญเงินสิบสี่เหรียญทองแดงเหรียญรวมยี่สิบเก้าเหรียญนะครับนับเหรียญรวมไทยจะอยู่อันดับเจ็ดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดูทางด้านประเทศอาเซียนของเราจะมีอินโดนีเซียรั้งอันดับที่สิบนะครับมีสี่เหรียญทองสามเหรียญเงินสิบเอ็ดเหรียญทองแดงเหรียญรวมสิบแปดเหรียญอินโดนีเซียได้หนึ่งเหรียญทองในวันนี้นะครับจากกีฬาประเภทจักรยานนะแล้วก็อันดับสิบสามจะเป็นมาเลเซียนะครับอาเซียนของเราจะมีสามเหรียญทองสามเหรียญเงินสิบสองเหรียญทองแดงเหรียญรวมสิบแปดเหรียญ สิงคโปร์อยู่อันดับสิบห้านะครับมีสองเหรียญทองห้าเหรียญเงินสี่เหรียญทองแดงเหรียญรวมสิบเอ็ดเหรียญอันดับสิบหกเป็นเวียดนามหนึ่งเหรียญทองสองเหรียญเงินสิบสองเหรียญทองแดงเหรียญรวมสิบห้าเหรียญ แล้วก็อันดับสิบเก้าเป็นฟิลิปปินส์หนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินเจ็ดเหรียญทองแดงเหรียญรวมเก้าเหรียญ ต่อมาจะเป็นทางด้านบรูไน มีทั้งหมดหนึ่งเหรียญเงิน แล้วก็ อันดับสามสิบสามจะเป็นสปป.ลาวนะครับมีทั้งหมดสองเหรียญทองแดงอันนี้ก็เป็นประเทศอาเซียนของเรานะครับตารางสรุปเหรียญนะส่วนทางด้านกัมพูชาพม่านะครับแล้วก็ติมอร์เลสเต้เนี่ยยังไม่มีเหรียญแต่อย่างใดนะครับก็รอติดตามชมกันต่อครับนี่เป็นสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดนะครับของ เอเชียนเกมส์สองพันยี่สิบสอง ที่หางโจวประเทศจีนแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทีมทัพนักกีฬาไทยตอนนี้ได้ถึงสิบเหรียญทองห้าเหรียญเงินสิบสี่เหรียญทองแดงเหรียญรวมยี่สิบเก้าเหรียญแล้วนะครับรั้งตารางอันดับที่หกของสรุปเหรียญเอเชียนเกมส์สองพันยี่สิบสองในครั้งนี้ครับทางช่องก็ขอขอบคุณข้อมูล จากทางด้านสมาคมวอลเลย์บอลนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทางด้านสื่อหลักรูปภาพประกอบคำบรรยายจากสยามสปอร์ตนะครับบางส่วนแล้วก็จะมีของ pptv นะครับมีทางด้านเว็บไซต์ของ Asian Games สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก็นำมาประกอบคลิปบรรยาย นำเสนอให้กับพี่น้องคนไทยได้รับชมสรุปเกี่ยวกับกีฬาของทีมทัพนักกีฬาไทยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลกีฬาเอเชียนเกม แล้วก็กีฬาชนิดอื่นรวมถึงวอลเลย์บอลด้วยสวัสดีครับ